ทีนี้ฮะเมื่อกี้เป็นเรื่องราวแถวแถวตาเมือนธมจะพาคุณผู้ชมไปดูแถวแถวปราสาทตาควายกันบ้างครับอันนี้มันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาผมไม่เคยไปนะ
อืม
แต่ว่า คนที่เขาไปเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเขาไปเที่ยวปราสาทตาควายแล้วมีกล่องรับบริจาค
อ๋อ
บางคนบอกว่าก็นึกว่าเป็นแบบกรมศิลปากรของไทยไปตั้งไว้
เอ่อทำนุบำรุงอะไรหรือเปล่า
หรือเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นทหารของไทยตั้งไว้เพื่อที่ว่าโอเคอยากจะบริจาคช่วยคนที่ทำงานอยู่บริเวณนั้น
อา อืม
ปรากฏว่ามีข้อมูลเปิดเผยมาฮะว่าคนที่วางไม่ใช่ไทยฮะเป็นทหารกัมพูชา
อา
และที่สำคัญพอได้เงินจำนวนหนึ่งเขาก็จะขนกลับ
อื
ทีนี้คนก็ไปดราม่าใส่ทหารไทยบอกว่าอ้าวแล้วคุณไม่ห้ามเขาเหรอ
ม
นะเขามาทำอะไรแบบนี้บอกว่าเคยห้ามแล้วแต่เขาไม่ยอมฟังเอาไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับจากกรณีนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเที่ยวชมปราสาทตาควายที่ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เกิดข้อสงสัยตู้รับบริจาคว่าเอ๊ะ ดูไปทำไมมันดูเป็นตู้บริจาคของกัมพูชา
อืม
มีนักท่องเที่ยวชาวไทยไม่รู้อิโหนอิเหน่ไปหยอดแบงค์ไปหยอดเงินกันเพียบ
อา เข้าใจผิดนะ
นะครับ จากการสอบถามทหารไทยเขาบอกว่ากุญแจล็อกตู้ ทหารกัมพูชาเขาเป็นคนถือฮะ
อ๋อ
แล้ว ถ้าเกิดเงินเต็มหรือนะกี่วันกี่วันทีเนี่ยเขาก็จะมาไขตู้เอาเงินออกไป
อืม
ตู้ดังกล่าวตั้งมานานหลายปีแล้ว บอกพูดยากเขาดื้อมากเลยเคยห้ามแล้วก็ไม่ฟัง ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำตู้บริจาคของชาวกัมพูชาออกไปจากพื้นที่ปราสาทตาควายเพราะที่ผ่านมาชาวไทยที่เข้ามาท่องเที่ยว แต่ ต่างพากันหยอดเงินลงตู้บริจาคเป็นจำนวนมากเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นตู้ของฝั่งไทย นะครับเข้าใจว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของไทยเป็นปราสาทของไทยและจะเอาเงินไปบูรณะโบราณสถานปราสาทตาควาย ซึ่งที่ผ่านมาบอกว่าเข้าใจผิดกันโดยตลอด ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ปราสาทตาควายครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวกัมพูชามาเที่ยวกัน นะเห็นบอกว่า นะนักท่องเที่ยวไทยต่างนำสิ่งของมามอบให้แก่ทหารไทยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ส่วนตู้บริจาคที่เป็น กล่องต้องสงสัยเนี่ยนะครับพบว่าก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะยังไม่ถูกเคลื่อนย้ายไปไหนยังตั้งเอาไว้เป็นตู้ไม้ มีชาวไทยบางคนไม่รู้ก็หยอดเงินทำบุญลงตู้ ขณะที่ทหารไทยที่ดูแลอำนวยความสะดวกก็แจ้งให้ทราบเรื่องตู้บริจาคบอกอย่าไปหยอดนะ อย่าไปหยอดเงินทำบุญนะนี่ไม่ใช่ของเรา
อืม อืม
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีโอ้นี่ไปไกล จันนี่ไปถึงสุรินทร์นะ
เออ
บอกว่ามาเที่ยวตาควายครั้งแรกแล้วก็เอาพืชผักผลไม้มามอบให้แก่พี่น้องทหารเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ไม่รู้เลยว่าตู้บริจาคที่ตั้งอยู่มันเป็นของเขมร คิดว่าเป็นของไทย ตอนแรกเนี่ยกำลังจะหยอดเงินแล้วแต่ทหารไทยบอกอย่าเพิ่งหยอด อันเนี้ยมันไม่ใช่ของเรา นะสุดท้ายพอทราบความจริงก็เลยไม่ได้หยอดเงินครับ อ๋อมีอัปเดตย้ายไปเลย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นของฝั่งนี้อะค่ะ
อ๋อที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเดี๋ยวเราก็หยอดประจำเวลามา
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะแต่ถ้าไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็คงจะหยอดเหมือนกัน
อืม
แล้วก็คงจะ
อืม
เนี่ยค่ะตามเขากันไป
อืม
เพราะว่าไม่รู้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าวันนี้รู้แล้วก็คือ
ตู้เป็นตู้ของเขมร
ใช่
เราคิดว่าเรามาทำบุญเนาะบริจาคเพื่
ใช่ใช่
อบูรณะหรืออะไรก็ว่าไป
ใช่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้เราก็คิดว่าเป็นของเขามีตู้ให้หยอดเราก็
อืม
หยอดเสียไปใช่ใช่
เพราะ
เพื่อการทำบุญไง ก็อยากบอกว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาอีกก็คือให้หยอดตู้ข้างหน้าตรงหน้าพระอะค่ะ
ทางบันไดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝั่งไทยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะอันนี้มันเป็นของฝั่
ครับคือ อ๋อที่
งนู้นน่ะค่ะ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ท่าสว่างตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักนายประชิดมุตุมาจันทร์นะครับ ซึ่งเขาเข้าเวรอยู่หน้าปราสาทตาควาย ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าตู้บริจาคไม้นี้เขมรมาตั้งนานแล้วก็คอยบอกนักท่องเที่ยวตลอดว่าของเขมรนะแต่คนไทยชอบทำบุญ ก็หยอดตู้โดยไม่คิดอะไร ตู้บริจาคดังกล่าวทหารเขมรเป็นคนถือกุญแจพอเงินเต็มก็ขายออก ขณะที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ก็บอกว่าช่วยยกออกไปเลยได้ไหมยิ่งมีข้อพิพาทไม่ควรให้เอามาตั้ง เพราะเขมรอาจนำไปใช้อ้างสิทธิ์เหนือปราสาทตาควายอีก
อืม
เบื้องต้นเห็นว่าพยายามประสานเจ้าหน้าที่ทางเขมรเพื่อหาข้อยุติแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดกองทัพบกก็ออกมาชี้แจง บอกว่าตู้นี้เนี่ย ทหารกัมพูชามาตั้งหลังเหตุปะทะชายแดนเมื่อปี 54 ฮะ เพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายได้ใช้ทำบุญในโอกาสตามประเพณี โดยฝ่ายกัมพูชาเป็นคนถือกุญแจ
อันนี้ตรงกัน
บอกว่าทหารทางกองทัพบกเนี่ยบอกว่าเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดในอนาคตและเพื่อความชัดเจนต่อผู้มาเยือนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยหน่วยทหารฝ่ายไทยที่รับผิดชอบพื้นที่ได้แจ้งกับฝ่ายกัมพูชาเมื่อเช้าวันนี้ให้แล้วให้เอาตู้ออก นะครับให้ไปตั้งฝั่งของกัมพูชาแทนเพื่อให้นักท่องเที่ยวของฝ่ายกัมพูชาใช้ทำบุญโดยไม่ก่อให้เกิดความสับสน ฝ่ายกัมพูชาก็ตอบรับข้อเสนอและดำเนินการยกตู้ออกไปจากปราสาทตาควายเรียบร้อยแล้วเมื่อ 4 โมงเย็นที่ผ่านมา
อ๋อ ตกลงตอนนี้ไม่มีแล้วนะย้ายไปแล้วนะ
เพิ่งจะย้ายออกเนี่ย3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
<laughs> ย้ายไปฝั่งกัมพูชาไม่งั้นคนไทยก็เข้าใจว่าอ้าวก็ทำบุญตรงนี้ได้ แต่ว่าคนถือกุญแจในฝั่งนู้น
และยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็พูดกันตรงๆฝ่ายไทยเราก็ตะขิดตะขวงใจอ่ะ
เออ ครับ
และยิ่งคนถือกุญแจเป็นทหารกัมพูชาด้วยไง
ใช่มันไม่ได้เหมือนทำร่วมกันนะเหมือนกับของเขาเลยว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้ว่าไปทำบุญจริงหรือเปล่ามันก็มีการตั้งคำถามกันเยอะ
อืม